สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเรวดีโภคาวัฒนา ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนห้วยยอดกลึงวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขต 2 สอนผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ตอนนี้นักเรียนกำลังทำกิจกรรมโค้ดค่ะนะคะสำหรับการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ก็จะมีการเรียน coding นะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่มีความสำคัญนะคะ ทั่วโลกให้ความสำคัญมาก โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ ประเทศไทยนะคะ ก็ได้กำหนดให้การสอน coding นะคะ เป็นวิชาบังคับในผู้เรียนระดับประถมศึกษานะคะ โดยมีองค์ความรู้ 3 ด้านนะคะ ในการเรียนวิชา coding ก็คือวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และทักษะการรู้ดิจิทัลนะคะ โดยองค์ความรู้การสอน coding นี้นะคะ ก็จะมีองค์ความรู้ในเรื่องของการสอนคอมพิวเตอร์ coding แล้วก็ unplug coding นะคะ ซึ่งก็จะมีการ ทักษะนะคะให้กับผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ในการ แก้ปัญหานะคะ วิเคราะห์นะคะ แล้วก็มีการใช้รูปแบบการสอน coding และ unplug coding นั้นนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ สำหรับการจัดการเรียนการสอน coding นั้น ครูผู้สอนได้ดำเนินกิจกรรม โดยการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้รู้ถึงความแตกต่างของศักยภาพของผู้เรียน ว่ามีความพร้อม และมีความสามารถในการเรียนรู้ coding ได้มากน้อยแค่ไหน หลังจากนั้นจึงได้จัดทำแผนการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ที่ได้จัดทำขึ้น เป็นแผน coding นะคะ ซึ่งในแผน coding ที่ได้ดำเนินกิจกรรมนั้น ก็จะมีตัวเทคโนโลยีที่สามารถนำมาต่อยอดช่วยในการ coding ให้กับนักเรียน ก็คือตัวโปรแกรม KidBright ค่ะ นะคะวันนี้นะคะการเรียนการสอนในชั่วโมงวิทยาการคำนวณนะคะคุณครูจะสอนในเรื่องของการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันโดยนะคะเราจะใช้ตัวโปรแกรมตัวหนึ่งนะคะที่เรียกว่า KidBright นะคะ สำหรับเทคโนโลยี KidBright นั้นถือเป็นเทคโนโลยีที่มีความสามารถเฉพาะตัว ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เป็นบอร์ดอัจฉริยะนะคะสามารถที่จะทำให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างง่ายโดยนักเรียนแค่เพียงวางรหัสคำสั่งให้ถูกต้องตามที่ครูผู้สอนได้ชี้นำและแนะแนวทางให้ นักเรียนก็จะสามารถเข้าใจในหลักการการแก้ปัญหาโดยการวางโค้ดคำสั่งจากโปรแกรมที่ได้กำหนดไว้ซึ่งในแผนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนนั้นได้กำหนดให้นักเรียนได้รู้จักวิธีการเช่นในเรื่องของการวัดอุณหภูมิร่างกายหรือการวัดอุณหภูมิค่าของแสงหรือเสียงซึ่งในตัว KidBright จะสามารถทำให้นักเรียนเรียนรู้ได้ว่าจะสามารถต่อโค้ดรหัสเป็นอย่างไรสามารถนำไปต่อยอดแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะของแผงวงจร KidBright นะคะจะบรรจุอยู่ในถุงแบบนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวเวลาที่เราทำการใช้ตัว KidBright เราจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะเราต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมเพื่อที่จะทำการติดตั้งตัวโปรแกรมเพื่อให้ตัว KidBright รู้จักกับคอมพิวเตอร์ของเรานะคะเราถึงจะเรียนการ coding หรือว่าเรียน ในตัว KidBright นี้ได้นะคะซึ่งวิธีการติดตั้งโปรแกรมนั้นเดี๋ยวตัว KidBright นี้คุณครูจะแจกให้กับนักเรียนทุกคนเลยนะคะแล้วก็เราไปติดตั้งในการใช้งานพร้อมกันซึ่งคุณครูได้ขึ้นจอโปรเจคเตอร์ไว้แล้วนะคะวิธีการในการติดตั้งโปรแกรมเราจะมาทำไปพร้อมๆกันเข้าใจไหมคะ ทีนี้นักเรียนนะคะนำตัวบอร์ด KidBright ที่อยู่ในถุงนะคะ ที่บรรจุอยู่ในถุงเนี้ยเอาออกมานะคะ แล้วก็สังเกตนะคะ ส่วนประกอบของตัว KidBright นะคะ ที่เราจะนำมาเรียนในการต่อโค้ดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะจะมีส่วนประกอบนะคะก็คือหลักๆก็คือจะมีตัวที่เป็นตัวแสดงผลนะคะสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ มันจะแสดงผลออกมาในรูปแบบเป็นตัวเลขนะคะ เป็นค่าที่เราเป็นคนกำหนดขึ้นเองนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเราต้องการกำหนดค่าให้เป็น0นะคะ มันก็จะปรากฏตัวเลขแล่นตามไปเป็นเลข0นะคะ ในกรณีที่เราต้องการให้มันเกิดเสียง มันก็จะมีตัววงจรที่เป็นตัว กำเนิดเสียงได้ด้วยนะคะ พอนักเรียนดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งแบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ มันจะมีเครื่องมือต่างๆของโปรแกรมนะของตัว KidBright นะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัว basic เอาเมาส์ไปคลิกดูนะคะ ตัว basic ก็จะเป็นพื้นฐานของการเขียนคำสั่งเป็นโค้ดพื้นฐานนะคะ อันที่สองก็เป็น logic นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตรรกะนะเป็นตัว เกี่ยวกับตัวเลขนะคะเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ต่อไป loop นะคะ L O O P loop คำนี้ก็คือการทำงานซ้ำหรือว่าการวนซ้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะตัวนี้นะคะ ตัว music นักเรียนสังเกตสัญลักษณ์สีชมพูตัว music นี้ก็คือ เวลาที่เราต้องการตั้งค่า ให้มันเกิดเสียง นักเรียนก็สามารถนำโค้ดนะคะของเครื่องมือ music นี้มากำหนดค่าให้เกิดเสียงต่างๆได้นะคะให้เกิดเป็นเสียงดนตรีได้ ภายหลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Plug Coding ที่ครูผู้สอนได้กำหนดแนวทางและวางแผนนั้นไว้นั้น ปรากฏผลก็คือนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น ในจำนวนนักเรียน 76 คนนะคะของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2565 จากที่ภาคเรียนที่ 1 นั้นมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนน้อยกว่าเกณฑ์ที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้ แต่ปรากฏเมื่อมีการจัดกิจกรรม Plug Coding ขึ้น ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น มากกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้คือมากกว่า65%ค่ะ นักเรียนรู้สึกยังไงพอได้เล่นเกม Code.org รู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกครับ
สนุก และจากการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียน และผู้ปกครองต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Plug Coding ประจำปีการศึกษา 2565 ปรากฏว่าทั้งนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนที่ตอบแบบสอบถาม มีความพึงพอใจร้อยละ 75.19 มากกว่าเกณฑ์ที่คุณครูผู้สอนได้กำหนดไว้ ซึ่งมากกว่าร้อยละ 75 ดังนั้นจึงสามารถสรุปผลได้ว่าการจัดกิจกรรม Plug Coding ของครูผู้สอน ในรายวิชาวิทยาการคำนวณประจำปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จและบรรลุผลตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ กิจกรรมการเรียนการสอน Plug Coding ที่ครูผู้สอนได้ดำเนินการสอนในปีการศึกษาที่ผ่านมา ถือว่านักเรียนได้รับประโยชน์ และครูผู้สอนประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรม Plug Coding นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ สามารถคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาได้จริง และสามารถที่จะเรียนรู้และอยู่ในโลกในสังคมปัจจุบันได้อย่างมีความสุข ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ